เอามันออกมาเลย ไหนอยู่ไหน เอามันออกมา เอามันออกมาเลย ไหนขำยังไงเมื่อกี้นะ เอามันออกมาเลย เอามันออกมาเลย เอามันออกมา ไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เหรอ เอามันออกมา อยู่ตรงไหน น้องซ่อนไว้ตรงไหน ซ่อนไว้ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้หรือเปล่า ซ่อนไว้ตรงนี้เหรอ เอามันออกมา เอามันออกมาเลย เอามา อ่ะดึดเอาออกมาก่อน อยู่ตรงไหน เอาออกมา เอาออกมาเลย